คุณผู้ชมที่น่ารักกดไลค์หรือยังครับ กด Subscribe หรือยัง อะไรนะ ยังไม่กดเลย กดด้วยนะ ตรงนี้ ตรงนี้กด Subscribe ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณมากๆเด้อไปก่อน และตอนที่ 3 เหตุการณ์ก็จะต่อเนื่องจากตอนที่ 2 เลย ตอนนี้สาวน้อยชิโนมิยะกำลังสงสัยว่าทำไมตัวคาฟก้ามีกลิ่นไคจูอยู่ อิจิคาวะเลยบอกไปว่าพวกเราทำงานเกี่ยวกับไคจูนะครับ เลยมีกลิ่นไคจูก็จะไม่แปลก แต่ยังไม่ทันพูดจบคาฟก้าก็ได้ไปยกรถของตัวเองที่ชิโนมิยะขว้างไปในตอนที่แล้วทำให้แม่สาวน้อยชิโนมิยะอึ้งและตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าเธอ อะไรกันนะคะ เขาก็มีอย่างนั้นเหรอ private suit จำไว้นะแม่สาวน้อย ผู้สมัครหมายเลข 2032 ฮิบิโนะคาฟก้า จำเอาไว้ให้ดีล่ะยายหนูน้อย เฮ้อตอนแรกแค่จะมาร่วมพอเป็นพิธีนะ แต่ดูท่าแล้วน่าจะสนุกไม่เบา ฉันอยากชนะนายจะแย่อยู่แล้วฮิบิโนะคาฟก้า งั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกัน และดูเหมือนว่าการกระทำของคาฟก้าเมื่อตะกี้ก็จะทำให้ฮิจิคาวะโกรธเป็นอย่างมากกระโดนดุสิครับรออะไร รุ่นพี่นี่ผมบอกไปกี่รอบแล้วนะว่าห้ามใช้พลังต่อหน้าคนอื่น หลังจากนั้นก็มีพี่ทหารสองคนเดินเข้ามาเรียกตัวผู้สมัครทุกคน ระหว่างเดินอยู่คาฟก้าก็ได้คิดกับตัวเองว่า ฉันน่ะเคยถอดใจมารอบหนึ่งแล้ว แต่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้ยืนเคียงข้างเธอ และครั้งนี้แหละ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้อีกแล้ว และหลังจากนั้นภาพก็จะได้ตัดไปที่เหตุการณ์หลังจากที่พวกเขาเข้าสอบรอบแรก และดูเหมือนว่าการสอบในรอบแรกนี้ก็จะตึงมือมากๆสำหรับคุณลุงอายุ 30 อย่างคาฟก้า และต่อไปการทดสอบในรอบที่ 2 นั่นก็คือการวัดสมรรถภาพทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการดึงข้อ การทดสอบ balance ของร่างกาย หรือการปีนพื้นที่ต่างระดับสูงชัน คาฟก้าก็ดูเหมือนว่าจะทำคะแนนได้น้อยกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเป็นอย่างมาก นี่ หรือนี่ก็คือร่างกายเสื่อมโทรมในช่วงอายุ 30 อย่างนั้นเหรอ ถ้าเราใช้พลังแล้วก็ จะวิ่งแซงทุกคนได้ทันที บ้าเอ้ย ร่างกายมันหนักเกินไปแล้ว และอันดับในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของคาฟก้าก็อยู่ที่ 219 จาก 225 คนนะ และเมื่อเห็นอย่างนั้นแม่สาวน้อยชิโนมิยะก็เลยเอาอันดับมาอวดเขา อันดับ 5 แน่ นี่ฉันชนะลุงแล้วนะ ดูสิ ไอ้คาฟก้านี่มันก็อายจนจะมุดแผ่นดินหนีอยู่แล้วนะ หน้าเหลือ2 นิ้วอะแต่ได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจนะครับรุ่นพี่ รุ่นพี่ไม่ได้ใช้เลยสินะ พลังไคจูน่ะ ก็ใช่อยู่แล้วสิ ทุกคนพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะมาจุดนี้ได้ จะให้ใช้พลังไคจูน่ะ มันเท่ากับโกงพวกเขานะ แต่ฉันพยายามจะเท่อยู่นะ ทำเท่อยู่อะต่อหน้าไอ้เด็กนั่นน่ะ ลุงงี้ใช้พลังซะก็ดี เจ้ย จากนั้นภาพจะได้ตัดมาที่ทางฝั่งมินะจัง ซึ่งตอนนี้พ่อหนุ่มวัวเฮดกำลังเอารายชื่อผู้เข้าสอบให้มินะจังดู และดูเหมือนว่าตัวเต็งในการสอบครั้งนี้ก็จะมีอยู่4คนด้วยกัน คนที่1อิซึโมะฮารุอิจิ จากมหาลัยปราบโตเกียว ตัวเต็งของพวกเรียนจบเลยแหละคนเนี้ย คนที่2ฟุรุฮาชิอิฮารุ จากโรงเรียนมัธยมปลายเฉพาะทางการปราบฮาจิโอจิ และคนที่3ดาวรุ่งหนุ่มแห่งกองป้องกันตัวเอง คากุรากิอาโออิ และคนที่4อายุน้อยที่สุดแต่สามารถทำคะแนนได้เยอะที่สุดของมหาลัยการปราบแคลิฟอร์เนียตั้งแต่อายุ16ปีเลยนะ ก็ชิโนมิยะคิโครุคนนั้นไงรุ่นพี่ ว่าแล้วแม่สาวน้อยชิโนมิยะก็เดินมาล้อหลอกกับคาฟก้า ไงล่ะในที่สุดก็รู้แล้วสินะว่าฉันน่ะแข็งแกร่งแค่ไหน ฮิบิโนะคาฟก้า <laughs> เมื่อได้ยินอย่างนั้นคาฟก้าก็เลยไปจับไหล่เธอ ไม่อยากจะรู้นะเนี่ยว่าเก่งขนาดนี้เอ้ย แต่บริการของเธอก็กระทืบเขาซะก่อนกระทืบจมดินกระทืบเป็นลูกเลี้ยงเลยเฮีย คนอื่นๆเมื่อได้เห็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าไอ้หมอนี่นี่คงจะเป็นแฟนคลับของชิโนมิยะสินะ ฮิฮิฮิเป็นไงล่ะนายแพ้ฉันอีกรอบแล้วนะฮิมิโนะคาฟก้า คอยดูเอาไว้ให้ดีล่ะเดี๋ยวฉันจะชนะเธอ แต่จะชนะยังไงนี่สินี่แค่เท่านี้ก็จะโดนคัดออกอยู่แล้วนี่ รุ่นพี่อย่าหมดหวังไปเลยนะครับ รอบหน้าจะเป็นการทดสอบที่พวกเราถนัด นั่นก็คือการเก็บกวาดซากไคจูครับ พวกเขากำลังประเมินความรู้เกี่ยวกับไคจูของพวกเรา โดยเพิ่มความตระหนักรู้ว่าการปราบไคจูก็ไม่ได้มีแค่การล้มมัน ผมถึงได้ไปทำงานเก็บกวาดเป็นงานพาร์ทไทม์ไงล่ะครับ หวังว่าครั้งหน้าคงจะเป็นไปได้สวยนะครับรุ่นพี่ ใช่แล้ว แล้วหลังจากนั้นหลายชั่วโมงต่อมา ภาพก็จะตัดมาที่กองกำลังป้องกันสนามฝึกซ้อมหมายเลข2งั้นขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ผมเป็นหัวหน้าคณะกรรมการสอบคัดเลือกครั้งนี้ และเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่3ด้วย ชื่อของผมก็คือโฮชินะ และการทดสอบต่อไปก็จะอยู่หลังกำแพงม่านเหล็กนี่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าการเก็บกวาดไคจูที่จิคาวะหมายถึง ก็จะเป็นการเก็บกวาดจริงๆแต่เป็นการเก็บกวาดในรูปแบบกำจัดมันให้หมด คาฟก้าได้ยินแบบนั้นก็ตกใจชิบหายเลยตกใจเหี้ย และนอกจากนี้กรงขังนี้ก็ยังมีความปลอดภัย safety สุดๆไคจูไม่สามารถเข้านอกออกในได้แน่นอน แต่ผมจะไม่ให้ทุกคนเข้าไปด้วยตัวเปล่าหรอก เพราะฉะนั้นจะต้องใส่สูทพวกนี้ นี่คือสูทที่ใช้ตอบโต้ไคจูของกองกำลังป้องกัน ทำมาจากเนื้อเยื่อชีวภาพของไคจู ช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของผู้สวมใส่เป็นอย่างมาก นี่เป็นอาวุธที่ดีที่สุดของเราให้พวกคุณใช้สู้กับไคจู และนอกจากนี้สูทตัวนี้ก็ยังวัดพลังที่ปล่อยออกมาจากคนสวมสูทได้อีกด้วย อิจิคาวะปล่อยพลังออกมา 8% อิซึโมะฮารุอิจิ 18% คากุรากิอาโออิ 15% ฟุรุฮาชิอิฮารุ 4% แต่ก็มีหัวกะทิคนหนึ่งปลดปล่อยพลังได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ ชิโนมิยะปล่อยพลังออกมาตั้ง 46% แน่เฮีย เอ้ยนี่มันล้อเล่นหรือเปล่านะนั่นมันระดับหัวหน้าหมวดเลยนะน่ะ เอาล่ะเอาล่ะทุกคน 8% มันก็เยอะแล้วนะสำหรับน้องใหม่ เอาจริงๆถ้าเกิดไม่ได้ 0% ยังไงก็ผ่านการันตีให้เลย ตั้งแต่ฉันทำงานมาก็หลายปีแล้วฉันยังไม่เคยเห็นใครได้ 0% เลยอะ แต่ฮิเบโดะคาฟก้ามาฉีกมาแหวกเฮียได้ 0% ทำเอารองหัวหน้าของเราเนี่ยก็หัวเราะลั่นเลยเฮียกูก็หัวเราะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยฉันกำลังเบ่งพลังอยู่นะ <laughs> เบ่งขี้อยู่ เบ่งขี้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก้า ไอ้ตาลุงนั่นเนี่ยมันตลกจริงๆเลยฉันชอบในตัวหมอนี่ฉันชอบ น้อยแน่ฮิเบโนะคาฟก้าฉันรอตั้งนานแล้วนะเมื่อไรจะปล่อยพลังออกมาล่ะพลังที่ลานจอดรถน่ะ และหลังจากนั้นไม่นานการทดสอบครั้งสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้น เป้าหมายคือไคจูหลักที่ถูกปล่อยไว้ในพื้นที่ฝึก ที่ถูกแบ่งออกเป็นเหมือนเมืองกับไคจูรองอีก36ตัว พวกนายต้องใช้อาวุธต่อสู้กับไคจู ผู้สมัครแต่ละคนจะถูกโดรนเฝ้าดูติดตาม ถ้าทางเราพิจารณาว่าชีวิตนายกำลังอยู่ในอันตราย เราจะเปิดเกราะป้องกันในสูตรทันทีโดยไม่ลังเลเลย แต่ต้องเข้าใจด้วยนะว่านับจากนั้นนายจะถูกตัดสิทธิ์ บอกตามตรงจากจุดนี้ไปเราไม่รับรองนะว่าพวกนายจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า คนที่ยังต้องการจะไปต่อก็เริ่มได้เลย และเมื่อการสอบรอบสุดท้ายเริ่มขึ้นชิโนมิยะจังก็พุ่งไปด้วยความเร็วสูง จัดการไคจูตัวแล้วตัวเล่าโดยใช้กระสุนเพียงไม่กี่นัด ส่วนทางฝั่งคาฟก้าและอิจิคาวะ เราไปกันเถอะอิจิคาวะเราไปช่วยพวกเขากัน แต่จะไปช่วยยังไงล่ะครับลูกพี่พลังลบเราก็ไม่เพียงพอ ผมได้แค่ 8% ส่วนรุ่นพี่ได้ 0% เราจะเอาอะไรไปสู้ไคจูล่ะครับรุ่นพี่ และดูเหมือนว่ารองหัวหน้าของเราก็จะประกาศว่า ตอนนี้หัวหน้ามินะมาดูด้วยนะไอ้พวกเด็กใหม่มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้เต็มที่เลยล่ะ คาบก้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยคิดว่า ได้ 0% แล้วมันยังไงกันล่ะ ยังไงการสอบรอบนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้ว จริงด้วยสิอิจิคาวะทำไมพวกกรรมการถึงต้องส่งโดรนมาติดตามเราด้วยล่ะ ใช่แล้วพวกเขากำลังดูสิ่งที่เรากระทำ อิงความสามารถและการประเมินสถานการณ์ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่คนพลังน้อยอย่างพวกเราควรทำก็คือ เราจะช่วยคนที่สู้อยู่ยังไงล่ะ และดูเหมือนว่าข้างหน้าพวกเขาก็จะมีผู้เข้าสอบจำนวนมากสู้กับไคจูตัวรองตัวหนึ่งอยู่ จำได้แล้วไอ้เจ้านั่นน่ะคือไคจูตัวรองที่เราเคยเก็บกวาดนี่นา คาฟก้าเมื่อเขาประเมินสถานการณ์เสร็จแล้วก็ได้ออกไปเขวี้ยงระเบิดเสียงใส่มัน เจ้านี่น่ะมันพัฒนาการฟังขึ้นมา เพื่อชดเชยการมองเห็นที่ไม่ดียังไงล่ะ ตรงท้องจุดอ่อนมันอยู่ตรงท้องยิงตรงท้องมันเลยตรงนั้นน่ะมันบางที่สุดแล้ว และดูเหมือนว่าผู้เข้าสอบทุกคนก็จะเชื่อคาฟก้าโดยสนิท ยิงไปตรงท้องทำให้เอาชนะไคจูตัวรองตัวนั้นมาได้ เมื่อช่วยกลุ่มแรกเสร็จแล้วอิจิคาวะและคาฟก้าก็ได้ออกวิ่งต่อเพื่อไปช่วยกลุ่มต่อไป แต่ทันใดนั้นเองก็มีไคจูตัวรองตัวหนึ่งพุ่งเข้ามากระแทกคาฟก้าทำให้เขากระดูกหักหลายจุด สัญญาณชีพจรผิดปกติกระดูกหักหลายจุดเขาไม่สามารถที่จะสู้ได้แล้วตอนนี้ทางหน่วยที่3ก็กำลังจะเปิดเกราะป้องกันเพื่อที่จะรักษาชีวิตเขาเอาไว้แต่ตอนนี้ในใจคาฟก้าก็ร้อนรุ่มไปหมด ลุกขึ้นสิตัวเราลุกขึ้นมา ตอนนี้เธอกำลังดูเราอยู่ เธอกำลังดูเราอยู่ลุกขึ้นมาสิ ฉันจะไม่ทำตัวให้น่าสมเพชไปมากกว่านี้ แต่ก่อนที่สถานการณ์ทั้งหมดจะแย่ลงไปกว่านี้ฮีโร่ขี่ม้าขาวหรือว่ามันเดินมาวะมันเดินมานั่นแหละก็ได้มาช่วยเขาได้ทันเวลาพอดี ทำหน้าขี้แพ้เหมือนหนก่อนเลยนะฮิบิโนะคาฟก้า ฉันน่ะจะไม่ยอมให้มีเหยื่อในที่ที่ฉันกำลังสู้อยู่หรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการแบบสวยๆเองส่วนนายก็นอนอย่างน่าสมเพชต่อไปแล้วกันไปละบาย เธอได้พุ่งทะยานออกไปพร้อมทิ้งความเจ็บใจให้กับคาฟก้า ลุกขึ้นสิตัวฉัน ขาหักอย่างนั้นเหรอฉันยืนไม่ได้แล้ว ว่าแล้วคุณรองหัวหน้าก็ได้ติดต่อมา นี่ฟังไว้นะผู้เข้าสอบหมายเลข 2032 คุณน่ะชีพจรผิดปกติแถมกระดูกก็หักหลายจุดด้วยอวัยวะภายในก็อาจจะเสียหายด้วยเช่นกัน คาฟก้าเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเข้าไปอีก อะไรกันนะไม่มีทางฉันจะต้องยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ แต่ถ้ายังมีโอกาสแล้วก็ฉันก็จะ แต่เมื่อเขาคิดไปคิดมาพลังของเขาก็มีแค่ 0% ไม่มีทางที่ฉันจะได้ไปยืนเคียงข้างเธอเลยสินะมีแต่พวกที่มีพรสวรรค์ถึงจะสอบผ่านรองหัวหน้าก็แนะนำว่าให้ถอนตัวก่อนดีกว่านะเกาะมันป้องกันได้ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ป้องกันได้ทุกอย่างหรอกแต่คาฟก้าก็ได้คิดอีกว่ามีแต่ฉันเท่านั้นแหละที่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ ว่าจะยอมแพ้ดีไหมหรือจะไปต่อดีฉันน่ะไม่ควรมีความฝันทั้งที่อายุขนาดนี้แล้วฉันรู้ว่ามันน่าสมเพชแค่ไหนแต่ฉันก็ยังตัดสินใจเอาทั้งชีวิตมาเดิมพันเพื่อไล่ตามเรื่องนี้เพียงอย่างเดียวและดูเหมือนว่ากราฟพลังของคาฟก้าก็จะขึ้นมา 0.01% ครั้งนี้ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้อีกแล้ว
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.